สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBD Story วันนี้ผมก็จะพามาสอนนะครับ วิธีการประกอบชุดเกียร์ตรงนี้นะครับ ว่า ต้องประกอบต้องใส่อะไรยังไงเฟืองตัวไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่ แกะ เครื่องโซนิกออกมาแล้ว แล้วก็ทีนี้เกียร์มันหลุดออกมากระจัดกระจายนะครับ ประกอบ ไม่ถูกนะครับ ผมจะมีวิธีมาบอกเลยนะครับผมโอเคครับก็ขั้นแรกนะครับ ก็คือเราจะมาเริ่มกับตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ <coughs> มันคือเพลา ของคลัตช์นะครับ ตัวที่สามารถหลุดได้ก็จะมีตัวนี้ครับ สมมตินะ สมมติถอดมาปุ๊บ อ้าวเชี่ยหลุดว่า เอ้ยทำไงดี ทำยังไงดี เราก็ดูนะครับสมมติว่าหลุดหมดเลยนะ หลุดหมดเลยนะครับหลุดหมดเลย สมมติว่าหลุดหมดเลย เราจะเริ่มจาก อะไรก่อนนะครับ ก็คือ1ถ้าเราจะใช้เพลาตัวไหนก่อนนะ สมมติ ผมจะเพลาตัวนี้นะ จะเป็นเพลาที่จับแผ่นคลัตช์นะครับ จับคลัตช์แผ่นนะ เป็นเพลาตัวเนี้ย เราดูก่อนว่า มีเฟืองตัวไหนบ้างนะครับ ที่ รูตรงกลางเนี่ยขนาดเท่ากับเพลาตัวเนี้ย ก็ ตัวนี้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้เราแยกออกมาก่อน ทีนี้เรามาดูแหวนมากว่าแหวนตัวไหนที่มัน เท่ากับเพลาตัวนี้นะครับ ก็ดูคร่าวๆว่าตัวนี้นะครับ ดู ลองใส่ดู ปั๊บโอเคครับ เข้าทั้งสองแหวนได้พอดีด้วย จะเป็นแหวนแบบนี้นะครับโอเค พอคราวนี้ ตัวอื่นล่ะ ตัวอื่นรวมนะครับ ตัวอื่นรวมหมดเลย รวมหมดเลย ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็รวมนะครับ โอเค มาดูกันว่าวิธีการเรียงยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะ เห็นไหม เห็นตัวที่ว่าเป็นตัวเดือย เอาไว้ขบกับอีกเฟืองไหมครับ เราก็หาเลยครับว่าเฟืองตัวไหนนะ ที่มันมีรูให้ตัวนี้สอดเข้าไปได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะ ก่อนจะเป็นตัวนี้ อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วคลิปประกอบเครื่องของเวฟนะครับ เอ้ย ไอของลูกชุดลูกเกียร์เวฟนะครับ ก็คือ เราจะต้องมีแหวนตัวนี้ตัวหนึ่งก่อน เพราะตัวนี้เห็นไหม มันจะเป็นตัวที่หมุนฟรีถูกไหมมันจะหมุนตลอด แหวนตัวเนี้ย รองไว้เพื่อไม่ให้ ชิ้นส่วนตัวเนี้ยมันมาเสียดสีกับปากของปิ้นล็อกตัวนี้นะครับ เป็นการป้องกันไว้เฉยแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มาเสียดสีหรือกัดกินเนื้อของเกียร์หรอกครับเขาแค่ว่า ป้องกันไว้กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่2ก็คือตัวนี้ถูกไหม เช่นกันครับ มันก็ต้องมีแหวนรองด้านนี้นะครับ เพราะข้างนี้ เห็นไหมข้างนี้มันหมุนฟรีถูกไหม แต่ข้างนี้ มันอยู่นิ่งๆมันจะหมุนไปทั้งเพลานะ แต่มันก็ต้องมีแหวนรองตรงกลางเพื่อรองรับการหมุนฟรีของตัวนี้นะครับ โอเคครับราวตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นราวตัวนี้ต่อ อันนี้เอาไปวางที่อื่นก่อนนะครับ ต่อมานะครับนี่ ชุดนี้นะครับ มันจะมี2ตัวที่คล้ายกันนะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหม แต่มันจะไม่คล้ายตรงขนาดรูนะครับเห็นไหมรูกว้าง รูเล็กนะครับ แล้วก็จะมีบูทนะครับเป็นเหมือนบูทอย่างเงี้ย2อันนะครับ เพื่อนๆก็พอจะเดาได้ใช่ไหมว่าใส่ยังไง โอเคก็เอาบูทตัวเนี้ย คืออันนี้ก็รัดๆเลยนะบูทตัวเนี้ยเห็นไหม มันเท่ากันได้เห็นไหมมันเข้ากันได้ ต่อมาเราจับแกนตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราดูว่า เพลาตัวเนี้ยเราเอาด้าน ดูจากขนาดเห็นไหม พอด้านนี้มันใหญ่นะครับ เราหาจากด้านใหญ่ก่อนแล้วกันไหนดูดิตัวนี้ใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ครับอันนี้เล็กนะ อันนี้ใส่ได้ไหมอันนี้ก็ไม่ได้นะครับมันเล็กนะครับ เล็กนะ ออกไปก่อน อันนี้ใส่ได้ไหมโอ้ยอันนี้ใส่ได้นะครับรวมด้วยโอเคแต่มันมีบูทอีกไง เราอย่าลืมใส่บูทมันด้วยถ้าเราใส่บูทเข้าไป โอ้มันพอดีเลยนะครับเห็นไหมมันพอดีเลย เราเอาออกมาก่อน ตัวนี้1ตัวแล้วนะครับต่อมาก็ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ โอเคมันใส่ได้ครับแต่ทีนี้ เรามาดูแหวนต่อ แหวน2ตัวนี้ มันได้นะโอเคมันพอดี ถือว่าจบนะครับจบ ตัวนี้ล่ะใส่ไม่ได้นะครับก็น่าจะอยู่ทางฝั่งนี้นะ เอาคิดง่ายๆนะครับ แหวนอ่ะมันน่าจะมีแหวนเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเครื่องคันนี้อ่ะ มัน น่าจะมีคน น่าจะเขาไปซ่อมที่อื่นมาแล้วเนอะไหม แล้วก็อะไรมันหายไปบ้างแต่ว่าการที่ว่าไม่มีแหวนไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยแหวนรองตัวเนี้ย แหวนรองตัวเนี้ย ของเพลาใหญ่เนี่ยมันไม่มีนะครับคือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็อย่าลืมนะครับตัวไหนที่เป็นตัวหมุนฟรีแบบเนี้ย ตัวหมุนฟรีทิ้งแบบเนี้ย ให้ใส่ประกบไว้สองข้างเลยนะครับ เพราะผมคิดว่ามันน่าจะมีนะ โอเคแต่เครื่องนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ช่างมันนะ เพราะว่ามันไม่มีผล เสียอะไรกับเครื่องยนต์เลยนะครับเพราะว่า ก็เขาขับมาปกตินะครับคันนี้ โอเคครับมาเรามาถึงเรื่องตัวนี้นะ พอทีเนี้ยเรามาดูเราใส่ไหนวะข้างไหนวะข้างนี้เรามาใส่ใช่ไหมลองดูว่าไอ้เฟืองขบเนี่ยเห็นไหม เราจะใส่คว่ำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเพราะข้างนี้เห็นไหมมันไม่มีเฟืองขบมันไม่มีรูให้ขบนะครับ เราก็ง่ายๆเลยครับเราก็ต้องหงายขึ้นอย่างนี้นะ พอหงายขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมใส่ก่อน พอใส่ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ต่อมาก็เฟืองตัวนี้ถูกไหม เฟืองตัวเนี้ยมันจะมีเห็นไหมด้านเว้าลึกกับด้านเรียบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนงงว่าต้องใส่ข้างไหนนะครับมันมีผลนะอย่าลืมมันมีผลนะ ให้เราลองดูนะ อันนี้เราใส่บูทไปก่อนนะครับเราจะใส่บูทไปก่อน อ๋อแต่ว่า เราเอาเป็นว่าเราไม่รู้นะเราใส่บูทไปก่อน แล้วเราลองเทียบดูถ้าเราใส่ด้านเรียบลงนะเห็นไหมอันนี้ด้านเรียบนะครับถ้าเราใส่ด้านเรียบปุ๊บ ขณะที่เพลาเนี่ย ไอ้เฟืองตัวเนี้ยมันลงสุดใช่ไหมสมมุติว่ามันประกบกับแข้งอยู่ใช่ไหม เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ขบอยู่เนี่ยเห็นไหม มันขยับซ้ายขวามันไม่หลุดออกจาก ร่องตัวนี้นะครับก็แสดงว่ามันจะติดเกียร์นี้อยู่ตลอดมันก็คือไม่ใช่นะครับมันก็คือต้องผิดนะครับ เราต้องกลับด้านนะครับเพื่อให้ไอตัวปลอกเลื่อนเนี่ยเกียร์เลื่อนเนี่ยมันมีระยะนะครับ ระยะในการเข้าไปหามันเห็นไหม อันนี้คือพอเราหมุนข้างนี้ปุ๊บมันก็ไปทั้งเพลาถูกไหม พอตัวนี้เอาออกมา มันก็จะหมุนฟรีแค่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเรา กลับมาอย่างนี้เห็นไหม เราหมุนตรงเนี้ยเห็นไหมมันติดไปทั้งเพลานะครับ เราจะขยับตัวนี้ปลอกเลื่อนออกมามันก็ยังติดอยู่นะครับขยับเข้าไปมันก็ติดนะครับ เราต้อง พลิกกลับมานะครับ และซึ่งด้วยความที่ว่า ไอ้ตัวนี้เห็นไหม มันถ้าเราใส่ไปเปล่าๆแบบนี้ มันอาจจะ หลุดแบบยังไงมันอาจจะไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะหลุดได้นะครับมันอาจจะโดนฟันตรงเนี้ยกินได้นะครับเราต้องมีแหวนรองนะครับ ต้องมีแหวนรองไปก่อนตัวหนึ่ง ถามว่าลองอะไรผมในความคิดผมนะผมคิดว่าเขาน่าจะลอง ล็อกปลอกตัวเนี้ยเห็นไหม ไม่ให้ปลอกตัวเนี้ยมันไป โดยโดนตรงนี้โดยตรงอ่ะให้มันโดนแหวนก่อนอ่ะนึกออกไหม ให้มันโดนแหวนก่อนแล้วเราก็ ครอบตัวนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหม ต่อมาเราก็จะใช้แหวนตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวบางเหมือนกัน ใส่ตัวไหนก่อนก็ได้นะจะสลับกันก็ได้นะ เท่าที่ผมเคยทำมา ต่อมานะครับข้างนี้เราก็จะต้อง นี่ตัวนี้เห็นไหม พี่ครับมันมี2อันเลยอะ เฟืองขบอะเราก็มาดูครับว่า ข้างไหนนะที่มันขบกันแล้วมันเข้าพอดีกับตัวนี้นะครับ เราจะใส่ข้างนี้ มันก็อ๋อมันขบได้พอดีครับขอโทษเลย จะจำลองสักหน่อยอ๋ออันนี้ก็ขบได้เหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ทำยังไง นะ ตัวแปรอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวปลอกมันหายนี่ตัวนี้นะครับ ดูว่ามันครอบได้ไหมมันได้นะ แล้วอีกข้างหนึ่งล่ะอีกข้างนึงครอบได้ไหม มันก็ได้เหมือนกันครับแต่ดูสิเห็นไหม ความห่างของ ระยะเนี่ย เราดูความเหมาะสมนะครับว่าระยะห่างของตัวเนี้ย มันดีกว่านะมันดูแบบ มันน่าจะดีกว่านะนึกออกไหมมันดูใหญ่กว่ามันสมกับเฟืองใหญ่นะครับ เพราะข้างนี้เห็นไหมข้างนี้มันดูเล็กนะครับข้างนี้มันดูใหญ่ใช่ไหม ใหญ่มันก็น่าจะต้องคู่กับใหญ่ถูกไหมอันนี้คือ หลักการแบบโง่ๆเลยนะแบบสมมติคนไม่รู้เลย โอเค เราก็จะ เอาข้างใหญ่นะครับ ออกข้างนี้นะ เนี่ย จัดไปเลย ใส่ไปเลย พอใส่ไปปุ๊บใช่ไหม พอใส่ไปปุ๊บสมมุตินะครับสมมุติว่าประกอบแบบไม่รู้เลยนะ สมมุติใส่ไปปุ๊บ ใส่ข้างไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใส่ไปปุ๊บ เราเอาข้างใหญ่ขึ้นนะเราเอาข้างใหญ่ขึ้น คราวนี้ เรามาใส่ปลอกตัวนี้ <coughs> เช่นเคยครับ นี่ ไอตัวนี้เห็นไหมมันไม่มีแหวนรองอีกแล้วเห็นไหม มันไม่มีแหวนรองตัวเนี้ย แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะมันเอาตัวนี้ลองไปเลย แล้วก็ทีนี้เห็นไหม มันจะมีด้านที่ว่าลึกลึกมากกับลึกน้อยนะครับถ้าเราใส่ด้านลึกน้อย ถ้าใส่ด้านลึกน้อยเห็นไหม ไอ เวลาอยู่เกียร์ว่างอ่ะมันไม่มีเห็นไหม มันติดทั้งสองอันเลยมันจะเฉียดเฉียดมินมินมันซึ่งมันอันตรายมากนะเราจะให้มันว่างทั้งสองเกียร์ทั้งสองเฟืองอ่ะไม่ได้เห็นไหม เราก็ต้องพลิก กลับอย่างนี้ให้ด้านที่มันเว้าลึกนะครับให้มันที่มันด้านมันเป็นหลุมลึกนะครับหันเข้ามาอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวนี้มันมีระยะมากขึ้นนะครับระยะในการเลื่อนมากขึ้น โอเคครับต่อมาแล้วก็ใช้แหวนตัวนี้นะ ปิดบูทเลยเห็นไหมไม่ให้บูทหลุดออกมา เนี่ยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับชุดเกียร์ราวนี้และเพื่อความเช็คชัวร์อีกครั้งหนึ่งหากเพื่อนๆ หรือผมก็ได้ ประกอบคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเฟืองปลอกเลื่อนที่ว่าบอกว่าไม่แน่ใจใช่ไหม ว่ามันจะถูกหรือจะผิดใช่ไหม แล้วก็มาประกบกันอย่างเงี้ย เอามาประกบกันอย่างเงี้ยอันนี้ด้านสเตอร์ถูกไหมด้านนี้ด้านคลัตช์ถูกไหมเราประกบในเครื่อง ก่อนที่เราจะ ประกอบจริงๆทุกครั้งแนะนำนะครับว่าเราควรจะใส่เข้าไปในแข้งก่อน ประกอบชุดเกียร์ก่อนแล้วก็เราก็ลอง test หมุนดูก่อนนะครับว่ามันเข้ากันหรือเปล่าว่ามันเข้าได้ทุกเกียร์หรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะ เหมือน พอดีนะ เราลองกลับข้างอันนี้ดู เราลองกลับข้างอันนี้ดู นะมันเข้ากันได้เหมือนกันแต่ว่าลองกลับข้าง ถามว่ามันพอดีไหม เห็นไหม เห็นอะไรไหมครับมัน เฟืองตัวเนี้ย มันไป ขบไม่ถึงข้างบนนะครับมันจะขบแค่หมิ่นๆนี่เห็นไหม ซึ่งมันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้เลยเห็นไหม มันต้องเข้าเต็มหน้าแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเข้าเต็มหน้าอย่างเงี้ยใส่แบบเนี้ย ตัวนี้ก็จะหลุดออกไปนอกราวเลยนะ โอเคครับก็นั่นแหละครับประมาณนั้นนะ นี่ก็คือวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับ ไอตัวนี้ไม่มีแหวนรองถูกแล้วเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้หมุนฟรี ใช่แต่ตัวนี้แหละแต่ตัวนี้ที่ผมบอกตัวนี้ มันน่าจะต้องมีแหวนรองอีกตัวหนึ่งก่อนแล้วก็ใส่บูทนี้เข้าไป แล้วก็เป็นตัวนี้ประกบเข้าไปใช่ไหม แล้วก็เอาแหวนหายไปไหนวะ เอ้ยไม่ใช่ดิแหวนหายไปไหนวะอ๋อนี่ แล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ใส่แหวนเข้าไปปิด โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการประกอบเกียร์ของ Sonic 125 cc นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวตอน <coughs> เดี๋ยวจะมีคลิป สอนอีกว่าหา ก้ามปูเนี่ย พี่ครับมันหาไม่เจอนะครับว่าต้องใส่อะไรยังไงหากไม่มี สัญลักษณ์ LR หรือ HL อะไรอันนี้ผมก็ไม่ได้ดู HL HR อะไรนะครับดูไม่ออกเหมือนกัน แปลไม่ถูกก็ค่อนข้างจะ ความรู้น้อยนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าเทคนิคการดูง่ายๆดูยังไงนะครับใส่ยังไงให้ถูกนะครับโอเค สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ